สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ของ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ เราเอ่อขอแนะนำตัวเองกันก่อนเนาะ ถ้าใครจะรู้ว่านีน่านี่เป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่า ทาโร่ นะคะ ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าสนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบสดก็คือแอดนะคะคำว่าแอดใช้แอดก่อนนะ แอด นีน่า ทาโร่นะคะ แล้วมันก็จะเห็นหน้าของนีน่าเองเลยนะ อ่ะโอเค เรามาดูที่ราศีที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเดือนนี้นะคะ จะเป็นพฤษภ พิจิก แล้วก็ ธนู พฤษภ พิจิก แล้วก็ธนูนะคะ วันเกิดของเขานะคะ นี่คือกลุ่มของคนโสดเนาะ อาจจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันจันทร์ อังคาร พุธ อาทิตย์ หนึ่ง ตรงกันที่ หนึ่ง ห้า แปด เก้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า นะคะ อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูกันที่ความรักของคนโสดกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ อืม อัศวินถือถ้วยนะคะ Justice นะคะ อ่า เดี๋ยวนะ เจ็ดไม้เท้านะคะ อ่า อัศวินถือดาบนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ห้าเหรียญนะคะ The Tower คนโสดนะ อ่า ราชาถือดาบ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือ สามดาบ คนโสดก็ยังอยู่ในสถานะโสดเหมือนเดิมนะ อืม คือแต่นี่น่ารู้สึกว่าเดือนนี้คุณค่อนข้าง มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มากๆ ดูดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ ดูเจ้าชู้มากขึ้นกว่าเดิมนะ ดูเจ้าชู้ ดูหน้าตาดีมากขึ้น คือแบบ เหมือนดูแลตัวเองดี หน้าตาดี อ่อนหวาน อ่อนโยน แล้วก็ คุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบรสนิยมดีมากๆนะคะ ดูแลตัวเองดีมาก ช่วงนี้คือรู้สึกแบบสวยหล่อนะคะ หุ่นดี หน้าตาดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ดวงความรักก็ยังคงแบบโสด เพราะอะไร ขอดูอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อน อาทิตย์ที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ ตัวของคุณนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไง จริงๆที่ผ่านมาคุณอะมีคน คือมีคนให้คุณรู้สึกดีนะ แต่ว่าคนเนี้ยเขาดันเป็นคนที่ นิสัยแบบ วู่วาม ใจร้อน รุนแรง เป็นคนที่ห่ำๆดิบๆ คือเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เป็นคนที่แบบ เอาแต่ใจตัวเอง อยากได้คือต้องได้ เป็นคนที่ฉลาดอีโก้สูงมาก คือมองแต่ว่าตัวเองเป็นคนเก่งอยู่คนเดียวฝ่ายเดียว นะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกบางอย่าง คือถ้าจะเก็บความรู้สึกคือเก็บความรู้สึกเก่ง ไม่ค่อยแสดงออกให้คุณรู้ว่าคุณอะว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณ นะคะ แบบแล้วมันแบบเขาจะเป็นคนที่แบบว่า เขาจะเป็นคนที่พูดน้อย แต่ลงมือทำอะเยอะซะมากกว่านะคนนี้นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมามองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแคร์คุณอะ no สน no care คุณมากๆ มัน มันเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจอะไรที่เป็นคุณเลย แต่คุณต่างหากที่เป็นฝ่ายเหนื่อยอยู่คนเดียว แล้วก็ เหมือนคุณประคองเขาอะพยายามประคองเขา แล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่เหนื่อย นะคะ เหนื่อยมากหนักใจมากเลยนะ เดือนที่ผ่านมาคุณหนักอกหนักใจมากนะคะ เขาจะเป็นคนที่หนีปัญหาตลอด เหมือนเป็นคนที่ทิ้งปัญหาทิ้งปัญหาเอาไว้แล้วให้คุณตามแก้ปัญหาเองอะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ พอมาเดือนนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า คุณเริ่มกลับมีสติมากขึ้น กลับมารักตัวเองมากขึ้น มองตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างนะคะ ว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเราทำเพื่ออะไรว่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ รักตัวเองไม่พอ แล้วก็กลายเป็นว่าอยากปิดกั้นตัวเอง อยากปิดกั้นตัวเองในความรู้สึก อืมแต่ถามว่าคนคนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไหมยังอยู่เหมือนเดิมนะ คนคนนี้ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เขาก็ยังคงเป็นคนเดิมของคุณก็คือ อารมณ์ยังไงคืออารมณ์อย่างนั้นอยู่ แต่เขาดูเหมือนพยายามบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้คือหนึ่งนี่น่ามองว่าสิ่งที่เขาพยายามคือตอนเนี้ย คือเขาพยายามทำให้สถานการณ์บางอย่างมันดีขึ้น พยายามอยู่ แต่ยังมีความใจร้อนอยู่อ่ะ เออเขาพยายามอยู่นะ คือ คุณเหนื่อยอ่ะขอดูเขาหน่อยนะ คือนี่น่ามองว่าเขาก็ยังเป็นฝ่ายที่ ที่แบบทำตัวเองแบบเดิม แต่ถามว่าพยายามไหมพยายามอยู่ พยายามจะอยากจะให้มันดีขึ้นอยู่ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็บางทีเวลามีเรื่องให้ขัดแย้งกับคุณน่ะเขาเขาจะเป็นฝ่ายที่พยายามหนีปัญหาก่อน เขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดใจเหมือนกัน อืมนะคะ คือคุณ เดือนนี้ยังไงคุณ คุณจะได้สานความสัมพันธ์กับคนนี้ไปต่อไหมเนี่ย คนโสด เดือนนี้คุณ บอกได้คำเดียวว่า คุณยังไม่เลือกเขา เลือกที่จะแบบให้มาพัฒนาคำว่าให้เป็นแฟน อืม แต่คุณยังอยู่ในโหมดที่แบบว่า ขอใช้ชีวิตโสด เป็นโสดก่อน แต่ถามว่าคุยกับคนนี้ได้ไหมคุยได้ ให้เป็นคนที่แบบศึกษาใจกันไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณยังจะประคองเขาไว้อยู่นะ แต่ว่าคุณเองก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณแบบไม่รีบ ไม่ลงน้ำหนัก ไม่ take action อะไรทั้งสิ้นกับคนคนนี้ ไม่พยายามอะไรกับคนนี้มากจนเกินไป แต่จะประคองเขาเอาไว้ก่อนแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าต้องทิ้งหรือเลิกลากันไปเลยอะไรประมาณนี้ แต่ อย่าชะล่าใจ เพราะเดือนนี้ด้วยความที่คุณ คุณ no สน no care เขา เออ นะคะ เออ no สน no care เขา ใช่ป่ะ พอคุณไม่สนไม่แคร์เขา เขาก็กลายเป็นว่าเขาก็เริ่มเหมือนแบบอีโก้สูงมากขึ้น อารมณ์เริ่มร้อนมากขึ้น ว่าลักษณะเหมือนแบบ เอ๊ะ ทำไม เมื่อก่อนเธอไม่ได้เป็นแบบนี้ เธอแคร์ฉันมาก แต่ทำไมเดือนนี้เธอ เธอ เธอไม่แคร์ฉันเลย เออ นะคะ ขอดูหน่อยซิว่าสีหน้าของเขาเป็นยังไงนะคะ อืม สีหน้าของเขา คือเขาค่อนข้างแบบดูเป็นเหมือนคนขี้เล่นนะ ติดตลก ติดตลกดูขี้เล่นนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ ที่ อืม เด็ดขาด แต่จะดูเด็ดขาดมากๆในมุมอารมณ์หนึ่งจะเด็ดขาดมากๆ ถ้าถึงขั้นที่ต้องแบบจริงจังเขาก็จะจริง เขาก็จะจริงจัง เออ แต่ถ้าถึงเวลาลมร้อนก็จะลมร้อนมากจริงๆคนนี้นะคะ อืม ขอดูอีกหน่อยสิเขารู้สึกยังไงอะกับคุณด้วยนะตอนนี้ เขาให้อารมณ์กับคุณ แบบ เหมือนเป็นคนในบ้านอยู่อะ เออ เหมือนคุณเป็นคนหนึ่งในชีวิตของเขาอยู่อะนะคะ จริงๆเขายัง เขาก็อยากได้คุณนะ อยากได้คุณเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกอยู่นะ อืม เขา ยังอยากคุยกับคุณอยู่อะ ยังไม่อยากจบหรือเลิกอะไรประมาณนี้ ยังอยากคุยกับคุณ ยังอยากพัฒนากับคุณ ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ แต่ดูคุณ แค่ประคอง คุณแค่ประคองเอาไว้ แต่คุณจะไม่ให้เขา ใกล้มากกว่านี้แล้วอะ เออ นะคะ ขอดูพื้นเพคนนี้หน่อยสิ พื้นเพของเขานะคะ เป็นยังไง ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เขามีคนคุย ซึ่งไม่ใช่แค่คุณคนเดียว แต่เขายังไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครนะ แต่เขามีคนคุย แต่เขามีคนคุย นั่นก็แปลว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจชัดเจนว่าคุณยังไม่อยากชัดเจนกับเขา มัน มันคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณแล้วนะตอนเนี้ย ที่คุณเลือกที่จะแบบไม่ชัดเจน อืม ถ้าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ เขาจะพูดว่ายังไงดีเนี่ย ฮะ ทำไมมี มันมีไพ่ The Tower อืม บางครั้งอะ คือน่ารู้สึกว่าจุดที่คุณกับเขาเป็นอยู่อะ มัน มันเปราะบางมากๆ มันบอบบางมากๆ มันพร้อมที่จะจบกันได้เสมอเลยนะ ถ้าต่างคนต่างอารมณ์ร้อน แต่ว่าคุณช่วงนี้คุณดูใจเย็นนะ คุณดูใจเย็นแต่เขาดูใจร้อนอะช่วงนี้ด้วย ถ้าเขาพูดกับคุณได้นะคะ เขาจะบอกกับคุณว่ายังไง อะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะเก็บก่อน อะ เขาจะบอกกับคุณว่ายังไง อืม เขาบอกว่าเขาอะรู้ว่าเขาผิด เขาเบี่ยงเบนความสนใจไปจากคุณ บางครั้งคุณน่ะรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกแย่ รู้สึกเฮิร์ต เขารู้ แต่ว่าเขาทำเป็นเหมือนไม่สนใจ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ จริงๆน่ะเขา เขารู้ถึงความรู้สึกของคุณแหละ อืม บางครั้ง บางครั้งเขาก็นึกถึงคุณนะ บางครั้งเขาคิดได้เขาก็เขาก็นึกถึงคุณ คิดถึงคุณ เขารู้สึกว่า เขาคิดถึง เขาจะคิดถึงคุณมากขึ้นเวลาที่ห่างกัน ซึ่งเดือนนี้คนโสด อาจจะเป็นเดือนที่คุณถอยห่างออกมาในความสัมพันธ์ ห่างมาสักก้าวหนึ่ง ห่างมาสัก สักระยะหนึ่งนะคะ ห่างมาก่อนสักก้าวหนึ่งก็ดีนะ เพราะว่า มันจะทำให้คนคนนี้ได้คิดอะไรบางอย่างได้ ว่าการที่ไม่มีคุณแล้วเขาจะเป็นยังไง เขาจะรู้สึก คิดถึงไหม เออ อาจจะไม่ถึงแบบเสียใจมาก ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้เฮิร์ตมาก แต่คิดถึง เขาจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาจะรู้สึกถึง นึกถึงคุณ ตอนที่คุณไม่อยู่กับเขาอะนะคะ อันนี้นะคะ คนโสดนะคะ อืม แล้วเดือนนี้ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณแค่ประคองคนนี้เอาไว้ในความสัมพันธ์แหละ แต่คุณจะยังไม่อยากพัฒนา ให้มันมากกว่านั้นหรอก อืม อย่างเช่น อาจจะยังไม่พูดคำว่า อ่ะ มาเป็นแฟนกันเถอะอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่า มาดูราศีกันหน่อยเนาะ อืม ราศีนะคะ จะมีราศีตุล เมษ เมถุน อืม สามราศีนี้นะ ตุล เมษ เมถุนนะคะ แล้วก็วันเกิดของคุณหรือไม่ก็ของเขานะคะ จะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ตรงกับวันที่สาม วันที่เก้า สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเก้านะคะ อืม อ่ะ โอเค สถานะไม่ชัดเจนนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อืม สิบดาบเลยเหรอ The Hermit โอ้ย ชัดเจนเลยว่าแบบ <laughs> เหมือนแบบเจ็บปวดรวดร้าวมา เด็กถือเหรียญ ไอ้นี่ สี่ถ้วย อืม เจ็ดดาบ การถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง หรือถูกทรยศนะคะ The Star หนึ่งไม้เท้า ควีนถือเหรียญนะคะ สิบถ้วย อืม อัศวินถือเหรียญ สถานะไม่ชัดเจน เกิดอะไรขึ้นทำไม มันมีของ เอ่อ ความลักษณะเหมือนแบบ คุณ คุณดูเป็นคนโสด แต่มีคนคุย มีคนให้คุณคุย มีคนให้คุณรู้สึกดี แต่ทำไมคุณบอกกับตัวเองว่าทำไมฉันรู้สึกเจ็บจังเลย เจ็บปวดจังเลย รู้สึกว่าไม่มีความสุขใน ในชีวิต ณ ตอนนี้กับคนที่กำลังดูดูใจกันอยู่ คบคบกันอยู่ เออ ลักษณะเหมือนแบบอยากจบ อยากเลิกนะคะ เหมือนความสำ ความ ความรักมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนที่คิดเอาไว้อะ เหมือนถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง อยากศึกษากันไปก่อนสักระยะหนึ่งอะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง ความรักของคุณ สถานะไม่ชัดเจน ฮึม เหมือนห่างกันก้าวหนึ่งเลย <laughs> เหมือนห่างกันก้าวหนึ่ง เออ คนเนี้ยเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ คนที่คุณคุยด้วย เป็นคนอารมณ์ดี ให้ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนแล้วกันเนาะ เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์เข้าสังคม กินเลี้ยงสังสรรค์ เป็นคนที่แบบ แบบหน้าละลื่นยิ้มได้ทั้งวัน ทั้งวี่ทั้งวัน ดูมีความสุขทั้งวี่ทั้งวัน คุณก็ดูมีความสุขที่ผ่านมา แต่ทำไมหน้าคุณมันดูเศร้า มันดูเหงาหงอยยังไงไม่รู้อะ คือมันเป็นลักษณะเหมือนแบบ เหมือนมองหน้าเขาแล้วเป็นอารมณ์แบบ อะไรประมาณนี้แบบ เออ เอา ลูกสาว <laughs> นะคะ อืม คือคุณ คุณกับเขาดูเหมือนแบบห่างกันก้าวหนึ่งอะตลอดเวลา เขาดูมีความสุข สนุกสนานแบบรื่นเริง alert มาก ดูเหมือนเฮฮามาก แต่คุณดูไม่ได้มีความสุขเลย คุณรู้สึกเหมือนแบบ เหมือน เหมือนโดยอารมณ์แบบเย็นชา <laughs> อะไรประมาณนี้อะ เออ แต่เขาเป็นคนที่เข้าสังคมบ่อยมากนะ แต่คุณดูเหมือนเป็นคนเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเข้าสังคม แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะเดือนนี้นะ เอ้ยไม่ใช่เดือนนี้ เดือนที่ เอ่อ ช่วงที่ผ่านมาคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ อารมณ์ฟีลคือห่างกันก้าวนึง แต่เดือนนี้คือเริ่มเจ็บปวดละ ขอดูหน่อยนะ คนนี้ พื้นเพคนที่คุณคุยคุยอยู่ด้วยอ่ะ เขาเป็นยังไงนะคะ เขามีกิ๊กนะ เขามีคุย มีคุยกับคนหนึ่ง อยู่นะตอนนี้ มีตัวเลือก อืม เขามีกิ๊กมีคนคุยตัวเลือกแต่ว่าไอ้คนที่เขาไปคุยด้วยเนี่ยเขาดันเป็นคนมีครอบครัว มีลูก มีครอบครัว ซะอย่างนั้นน่ะ เออ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกแทงข้างหลัง ทั้งๆที่ฉันน่ะเป็นคนโสดสนิท แล้วก็คบกับคุณมาสักระยะหนึ่ง คุยกับคุณมาสักระยะหนึ่ง เออ แต่คุณดันไปคุยกับผู้หญิงที่ไหนกับผู้ชายที่ไหนที่แบบมีลูกติดมาด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วฉันไม่ดียังไง อะไร อะไร อารมณ์ฟีลประมาณนี้ แล้วฉันไม่ดียังไงอะ เหมือนคุณถามกับตัวเองว่าแล้วฉันไม่ดียังไง โอกาสหลายๆอย่างที่คุณให้กับเขา หยิบยื่นให้กับเขา คุณก็ให้กับเขาตลอดเวลา เออ ออกมาแนวนี้เลย เดือนนี้เขาจะยังไงต่อ ขอดูสีหน้าหน่อย สีหน้าคนคนนี้หน่อยสิ สีหน้าของเขานะ คือเนี่ยรู้สึกว่าหน้าตาของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะตอนเนี้ย เหมือนเขาตกใจ เหมือนเขาเซอร์ไพรส์กับบางอย่างมากๆ ว่าคุณรู้ได้ไงว่าเขาไปคุยกับอีกคนนึง แอบคุยกับอีกคนนึง ที่ไอ้คนเนี้ยเป็นคนมีลูกอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเขาตกใจอะ หน้าสีหน้าของเขาดูตกใจนะ เดือนนี้จะดูตกใจแบบแปลกประหลาดใจมาก แบบเหมือนคนเหงื่อออกอะ เหมือนคนทำความผิดมาแล้วแบบเหงื่อตกอะไรประมาณเนี้ย โดนจับผิดได้อะไรประมาณนี้อะค่ะ อืม เอ่อ รู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้นะ อืม ลึกๆแล้วเขารู้สึกดีกับคุณอยู่นะ เขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ ณ ตอนนี้ เออ เอ๊ะ ขอดูไพ่ทาโร่หน่อยสิ เขารู้สึก อืม ใช่ เขายังอยากมีคุณอยู่ แล้วก็เขาน่าจะมองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเขาแล้วแหละ แล้วก็มองว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่ง number one ของเขา คุณจะเป็นแม่ของลูกของเขาในอนาคต หรือเป็นพ่อของลูกเขาในอนาคตได้ เขาเลือกคุณนะ เขาเลือกคุณทั้งๆที่เขามีคนอื่น คุยกับคนอื่น มันไม่เชิงว่ามีอะไรกับเขา มันไม่เชิงว่ามีอะไรกับคนนั้น แค่คุยคุยกับคนนั้นเฉยๆ คุยกับคนอีกคนนึงเฉยๆอะค่ะ อืม แต่เขาเลือกคุณ แต่คุณบอก บอก เหมือนแบบปฏิเสธว่าไม่อะ ให้รอไปก่อนนะ อะไรประมาณเนี้ย เธอรอไปก่อนนะ เธออยากได้ฉันเป็นแม่ของลูกใช่ไหม งั้นเธอรอไปก่อน ขอดูพฤติกรรมของเธอก่อน อะไรประมาณนี้ อืม นะคะ แล้วคุณเองก็สับสนกับตัวเองมากตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้นวะ ทบทวนอยู่ ที่ผ่านมามันคืออะไรอะ คุณ คุณรู้สึกงงกับเหตุการณ์พวกนี้อยู่อะนะคะ แล้วเดือนนี้คุณจะทำยังไงต่อไป เดือนนี้อยากให้คุณน่ะโฟกัสไปเรื่องของคำว่าหน้าที่การงานของคุณซะมากกว่า ยังไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะคุณ hurt มาก เจ็บมากนะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงานจะดีกว่าในเดือนนี้นะคะ ส่วนเขาคือปล่อยเขาไปก่อน ให้เขาได้อยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วก็ได้ทบทวนอะไรบางอย่าง ให้เขาได้รู้ว่าโอกาสที่คุณให้กับเขาไปอ่ะ มันคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วแหละ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะไขว่คว้าคุณเอาไว้ไหม แต่สุดท้ายแล้วปลายทางเนี่ยมองว่าอนาคตเขาจะยังอยากมีคุณอยู่ ยังอยากไขว่คว้าคุณเอาไว้อยู่ เขาไม่อยากจะเลิกกับคุณเลย แต่เขายอม เพราะเขายอมที่จะถอยออกมาจากคุณก่อนในตอนนี้นะคะ แต่ไม่ได้ว่าเลิกหรือจบ เขาจะยอมถอยออกมา เพราะคุณเป็นคนเลือกเองว่าขออยู่ห่างๆก่อน และตอนนี้ฉันไปโฟกัสเรื่องเงินก่อนนะ อืม นะคะ อ่า อารมณ์มาแนวนี้ เขาให้อิสระในทางความคิดกับคุณมากๆ ให้อิสระกับตัวคุณมากๆ ที่จะเป็นฝ่ายเลือกได้ว่าจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ อืม เขาจะไม่เลือกที่จะจบกับคุณก่อนแน่นอนนะคะ เขามีอะไรที่อยากจะพูดถึงคุณไหม เขาบอกว่าเขารักคุณ เขารักคุณ เขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาก็ล้ำเส้นกับคุณมากจนเกินไป เขารู้จากการแสดงออก อืม เอ่อ เหมือนคุณ เหมือนคุณกับเขาคุยกันผ่านบทเสียงเพลงเนาะ ผ่านบทเพลง เสียงเพลง เหมือนแบบลักษณะเหมือนแบบเปิดเพลงให้ ให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง รับรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังคิดอะไรอยู่อะ เหมือนไม่คุยกัน ไม่คุยกันตรงๆอะว่า ว่ายังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เออ แล้วก็ อืม เขาไม่สามารถที่จะเข้าใกล้คุณได้เลยในช่วงเวลาเนี้ย เขาบอกแบบเนี้ย เข้าใกล้คุณไม่ได้เลย หรือว่าให้คุณเข้าใกล้เขาไม่ได้เลย เขาขอ เขาขอแบบ มีคุณอยู่นะ มีคุณอยู่แบบนี้แหละ แต่ว่าเขาอยู่ห่างๆก่อนแล้วกัน ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ห่างๆกับเขา เขาก็ยอมนะคะ มันจะมาแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่เลิกกันนะ เดือนนี้นะคะ อืม ยัง เขายังอยากมีคุณอยู่แหละในความสัมพันธ์นะคะ เขาอยาก อยาก อยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ลูกสาว ลูกสาววิ่งไปวิ่งมาคือแบบอะไรเนี่ย <chuckles> เดี๋ยวเดินเข้าเดินออกห้องแม่อยู่เนี่ย อ่ะ โอเค ที่เรามาดูที่ เอ่อ คนมีคู่กันบ้างเนาะ อืม คนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ สถานะนะราศีนะคะ ก็จะมีราศีเมถุน สิงห์นะคะ แล้วก็ พฤษภ อืม เมถุน สิงห์ พฤษภนะคะ สามราศีนี้นะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็ วันเกิดของคุณหรือของเขานะคะ จะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันจันทร์ วันศุกร์ จันทร์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ตรงกับที่ หนึ่ง สาม สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ เรามาดูกัน ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่นะ The Hermit ห้าเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้า เจ็ดเหรียญนะคะ The World ราชินีถือไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็สุดท้ายคือ สี่ถ้วยนะคะ เออ เริ่มเสียงแหบแล้ว ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้ว อืม เย็นมากแล้วเนี่ย คือหกโมงเย็นละนะคะ โอเค เสียงแหบแล้ว ราศีนี้ อืม แป๊บนึงนะ เจ็บคอมากๆ อืม คนมีคู่ ก็หมายถึงคนที่ จดทะเบียนสมรสด้วยกัน มีลูกด้วยกัน หรือว่ามีพิธีมงคลสมรสด้วยกัน นั่นหมายถึงคนที่มีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นคือน่ารู้สึกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกเหมือนแบบ คุณมี คู่ก็เหมือนไม่มี เช่น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง น่าจะยกตัวอย่างให้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ก็หมายความว่า อันนี้คือสามีคุณ คุณจะเป็นอารมณ์ฟีลแบบ แบบนี้นะคะ เอ่อ มีผัวก็เหมือนไม่มีผัวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เจ็บคอ ใช้ภาษาบ้านๆ มีเมียก็เหมือนไม่มีเมีย มีผัวก็เหมือนไม่มีผัวนะ ประมาณเนี้ย ต่อให้อยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ ความสัมพันธ์มันลักษณะเหมือนแบบ เหมือนอยู่ อยู่ใครอยู่มัน เหมือนต่างคนต่างอยู่ เหมือนคุณค่อนข้าง ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงมากๆในเดือนนี้ แล้วก็ คุณเหมือนพยายามวิ่งหนีออกจากชีวิตของเขาอะ เหมือนพยายามวิ่งหนีออกจากชีวิตของเขา แต่ไม่ได้บอกว่าเลิกกันนะ เพราะเดือนนี้มันไม่ได้มีเกณฑ์คำว่าเลิก หรือล้างลากันไป ไม่มีนะคะ ส่วนเขาเองก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขาเหมือนมี เหมือนมีเรื่องให้คิดต้องทำอีกเยอะมาก เช่น เป็นเรื่องเงิน คือน่ามีความรู้สึกเหมือนเขากำลังเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เหมือนกำลังรอ ให้เงินก้อนนั้นที่เขาลงทุนไปมันผลิดอกออกผลอยู่เหมือนเขากำลังเหมือนเขากำลังคิดแต่เรื่องพวกนี้อยู่นะคะเขาอาจจะลืมสนใจ take care ดูแลคุณหรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย มีสามีก็เหมือนไม่มีมีภรรยาก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณเนี้ย จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะแต่ว่า เดือนนี้คุณก็ดูเหมือนจะมีความสุขนะเหมือนคุณสองคนน่าจะมีแผน ไปเที่ยวร่วมกันเช่นอาจจะหมายถึงไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรทำนองนี้ นะคะอ่ะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายไหม เบื่อหน่ายกับอารมณ์ ความรักความรู้สึก ความสุข ความ สุขสบายความสนุกสนาน ความรื่นเริงดูคุณไม่ happy กับเดือนนี้เลยคุณดูเบื่อหน่าย มากๆดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยเดือนนี้ อืม ดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาคือคือรู้สึกแบบ feel ออกมาประมาณนี้เหมือนคุณเหนื่อยกับการทำงานหรือเปล่าอ่ะ อืมเหมือนคุณทำงานอยู่งกงกงก ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะแบบมาจู๋จีหรือหวานสวีทกับแฟนอะกับสามีกับภรรยาของคุณ นะคะ ขอดูสีหน้าของคู่ของคุณหน่อยสิ สีหน้าของคู่ของคุณเขามีความสุขนะเขารื่นเริงมีความสุขมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆเหมือนเขารอเงินก้อนหนึ่งอยู่ในตอนนี้นะคะ อืม ถ้าถามถึงความรู้สึกของเขานะ ที่มีต่อคุณนะตอนนี้ เขาก็ดูมีความสุขนะดูโรแมนติกดีแต่ว่าเขาปล่อยใจสบายมากนะตอนนี้นะคะเหมือนเขาไม่คิดอะไรอะ สนุกสนานสังสรรค์รื่นเริงนะคะ เข้าสังคมเข้าปาร์ตี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ เขาน่าจะแบบพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังอยู่เรื่อยๆเนาะแล้วก็น่าน่าจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆด้วยนะคะอาจจะหมายถึงต่างจังหวัดนะคะหรือว่าอาจจะแบบเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการแบบ ไปต่างประเทศนะคะเร็วๆนี้แหละรู้สึกว่าจะฟีลประมาณนี้นะคะ อ่า ความรู้สึกลึกความรู้สึกของเขาอีกอะที่มีต่อคุณ เขาก็รักคุณนะดู take care ดูแลคุณดีมากๆเอาใจใส่คุณมากๆแล้วก็คุณอยากได้อะไรคือเขาก็ให้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้อ๋อเธออยากได้อันนี้เหรอฉันจะพาไปซื้อฉันจะพาไปเที่ยวเขาก็ให้คุณนะอืมแต่คุณดูเหมือนแบบคุณ รู้สึกว่าคุณยังไม่พอเหมือนเขาไม่เติมเต็มอะไรให้กับคุณเลย เหมือนเขายังไม่เติมเต็มอะไรให้กับคุณเลย คุณรู้สึกแบบนั้นแต่เขาก็ดูรักคุณนี่เออนะคะก็ดูรักคุณนะอืม อะถ้าเขาบอกกับคุณได้หรือว่ามีความรู้สึกในใจที่จะพูดกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะแล้วก็ เขากำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคุณ อืม สิ่งที่ ชีวิตเอ่อชีวิตสิ่งที่ ที่คุณเห็น มัน บางทีคุณไม่ได้อะไรนะ สิ่งที่คุณเห็นนะตอนนี้ที่ที่ฉันเป็นอยู่คุณ เอ่อบางครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นเลย อืมจริงๆเขาอาจจะแบบไม่ได้มีความสุขก็ได้อะไรประมาณเนี้ย เขาก็หวังว่าตัวเขาอะจะทำตัวให้ดีมากขึ้นกว่านี้ ปฏิบัติต่อคุณให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะคะ อืม เขาไม่อยากให้ จริงๆเขา เขาแอบหึงคุณอยู่นะ หึงคุณอยู่ เขาไม่ชอบให้คุณ ไม่ชอบเห็นคุณอยู่กับใคร อืม พอเวลาเขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นอ่ะเขาจะมีอารมณ์เหมือนแบบเหมือนหึงเหมือนหึงหวงน่ะ เหมือนหึงหวงน่ะ จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นความผิดของเขาเองแหละเขาบอกแบบนี้มันเป็นความมันเป็นความผิดของเขาเองแหละ แต่ แต่เขาก็กลับกลายเป็นว่าเขาโทษคุณตลอดเวลาเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่โทษโทษคุณตลอดเวลาว่าคุณเป็นคนผิดจริงๆเขารู้ตัวว่าเขาเป็นฝ่ายผิดกับคุณก่อนเขารู้ตัวนะคะและเขาก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น นะคะเพื่อคุณซึ่งมองว่าเดือนนี้เขาอาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์พาคุณไปเที่ยวก็ได้นะคะบางทีเขาแอบแอบอาจจะแบบ แอบซื้อแพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศพาคุณไปก็ได้เนาะใครจะรู้นะคะก็ถึงจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็คือขอให้แบบจงยึดมั่นมีสติแล้วก็มีศีลห้าในชีวิตคู่นะคะแล้วคุณจะมีความสุขกับมันมากๆนะคะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เออโอเคนะคะก็ขอไปให้แบบให้กำลังใจทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย